นี่นะคะ
ขาครับ
ว้าวุ้นไม้ไผ่วุ้นไม้ไผ่เจอวุ้นไม้ไผ่
สังเกตในธรรมชาตินะคะทุกคน
วุ้นไม้ไผ่นอนรถด่วนสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้น้ำสิก็อยู่ที่คอกหมูนะคะวันนี้มาให้อาหารน้องหมูนะคะแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวไปหารถด่วนนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยเริ่มมีรถด่วนแล้วนะคะวันนี้มากันหลายคนเลยนะคะมีหลานๆ2คนมาด้วยนะคะแล้วก็มีพี่ดาแล้วก็คุณแม่นะคะจะไปหารถด่วนในป่าแล้วก็ไปหาวุ้นไม้ไผ่ด้วยนะคะวุ้นไม้ไผ่ไปยำกินถ้าเจอนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะห่อกับข้าวมาค่ะวันนี้จะไปกินข้าวในป่า เดี๋ยวมาแนะนำตัวแต่ละคนกันนะ นี่ สวัสดีค่ะทักทายสาวๆ ก่อนจะทักทายสาวๆนี่น้องหมูหิวข้าวแล้วนะชื่ออะไรคะคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อแนน
ชื่อนางแนนนะคะแล้วคนนี้ชื่ออะไร
ใบเฟิร์นค่ะ
ชื่อน้องใบเฟิร์นนะคะนี่พี่ดาแล้วก็คุณแม่นะคะกำลังจะเตรียมตัวให้อาหารน้องหมูนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาหลานๆเนี่ยลองไปลุยในป่าดูซิเพราะว่าหลานๆเนี่ยยังไม่เคยลุยป่าเลยเดี๋ยวจะพาไปประจนภัยนะคะวันนี้ไปสู้ชีวิตกันค่ะ นี่พามาดูน้องหมู น้องหมูหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ กำลังให้อาหารนะคะ งั้นนั้นยังอะฮะโอ้โห <laughs> กุกกี้ทำอะไร กุกกี้กำลังกินน้ำนะคะ <laughs> กำลังจะผสมอาหารนะคะอันนี้เป็นหยวกกล้วยที่หมักไว้นะคะแล้วก็จะใส่ กับรำข้าวเนาะจะใส่กับรำข้าวแล้วก็รำอ่อนนะคะแล้วก็จะมี EM เกลือนะคะผสมให้น้องหมูนะ จะพาหลานๆ2คนไปโรยนะคะเจดาด้วยนะ
เอาไปเจอ
เอาผมก็จะเป็นเจด้วยนะ เดี๋ยวจะไปหาหนอนไม้ไผ่ฝั่งนู้นนะทุกคนเห็นไหมคะตรงนู้น ฝั่งนู้นเลยนะคะเดี๋ยวจะไปหาหนอนไม้ไผ่ฝั่งนู้นเลยค่ะ เดินไกลมากเดินแบบ ข้ามเขาหลายลูกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลำอ่อนนะคะจะผสมกับหยวกกล้วยนะคะลำอ่อนเกลือแล้วก็มี EM ด้วยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ
จ้า
ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ มีรำอ่อนนะ แล้วก็หยวกกล้วยค่ะ หยวกกล้วยหมักกับ EM ไว้นะคะ อะไรนะ ดูอันแนนนะคะ <laughs> รองเท้าบูทอันแนนนะ <laughs> อันแนนบอกว่าชอบสีฟ้า เติมน้ำเข้าไปค่ะ เดี๋ยวมาให้หาน้องหมูกันนะคะ พาหลานๆมาฝึกทำนะคะ เนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ เวลาอยู่บนดอยก็เนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบ สอนเนาะทำให้หลานๆได้แบบ ได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่เคยทำก็จะเก่งขึ้นนะ แล้ววันนี้ก็จะพาไปประจนภัยลองเดินป่าดูด้วย ว่าไหวหรือเปล่าเนาะแนนเนาะเคยเดินป่าไหมแนนเคยเดินป่าไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปเดินที่ไหน ลองทำดูนะคะ ช่วยอาโค เมื่อเช้ากินข้าวเยอะแรงเยอะนะเนี่ย
น่าเรามาทำปะล่ะ
ให้อยู่ลองทำซิให้อยู่ลองทำ
ยังเลย
<laughs> ให้อยู่ลองทำ <laughs> นี่ผสมนะคะ ผสมอาหารน้องหมู
อันเราบิเทบิจาเต มารู้กันเลยป่ะ
เดี๋ยวพาทุกคนไปหารถด่วนหรือว่าหนอนไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเจอวุ้นไม้ไผ่ก็เดี๋ยวจะยามกินเลยนะคะ วันนี้เตรียมกับข้าวมากินที่สวนด้วยนะคะ ที่ในป่านะ นี่เป็นไร่ข้าวโพดเดี๋ยวเราจะผ่านไร่ข้าวโพดแล้วก็ขึ้นไป
อ๋อชูท่าพิถาโบ
เดี๋ยวจะขึ้นไปฝั่งโน้น ไปค่ะแม่ พร้อมเสียงดังอย่างเดียวแต่เดินไม่ไหวแล้ว
还个去吃了还个。
วันนี้เตรียมยากันยุงมาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเดินป่าเนี่ยต้องเตรียมยากันยุงมานะคะ ทุกคน เพราะว่ายุงเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดไปด้วยแล้วก็หารถด่วนไปด้วยนะคะ เพราะว่าพอเข้าไปในป่าเนี่ยยุงจะเยอะมากนะคะ
อยากกัน
เตรียมพร้อมนะคะ
อามาจะเล่า
เธอมาโคนะมาโคหอไหม
ต้องใส่หมวกคลุมคอแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าแบบบางทีเนี่ย ต้นไผ่เนาะมันจะมีความค
เธอมาดูคนนั้นดูหอมาจะชอบัตัวเลย
นๆนะคะ ก็เลยแบบใส่ไปเลยนะ แล้วก็ไล่ยุงได้ด้วยนะคะ เห็นแต่ตา
อันไหนกูมาแล้วแนวโคเด
จะแปลงร่างเป็นนินจาแล้วนะตอนนี้
这个ดูดู行了，这个了呢。
อันนั้นไหนเป็นนินจาต้องทำท่ายังไงนะ
อืม
ไหนทำท่าให้พี่ๆดูสิ
那这哪呢？
ก็เมื่อกี้ทำอยู่อ่ะ
ไอ้ทำเป็น
อันไหนนี่ทำเองแล้วก็ไปท่าให้อีทำอ่ะ เมื่อกี้อันไหนบอกว่าทำยังไงนะ อย่างนี้เหรอ ยังไงนะ โอเคค่ะ ไปค่ะทุกคน วันนี้แปลงร่างแล้วนะคะ
ไป
วันนี้จะไปลุยป่ากัน แล้วก็พาหลานๆไปลุยป่าด้วยนะคะ เพราะว่าต้องลองฝึกลุยป่าเนาะนั่นแหละเนาะ ลองทำอะไรใหม่ๆเนาะ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ไปค่ะ พอดีหยุดเรียนนะคะ น้ำท่วมที่เชียงรายก็เลยให้มาอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กลับแล้ว พามาลุยป่า พามาทำกิจกรรม
ลุย
สนุกสนุกไปค่ะ
ไป
ไป โอ้โหนี่หนูคุณ ไป
ไม่ใช่นู่นนะ
เดินไป ไปนู่นนะคะ มีทางเล็กๆหน่อยๆ
ไม่ยากหรอกแบบไม่เจอ
ฮะ
ไม่ยากหรอกแบบว่า
โอ้ มีรูจิกกุ่งด้วยอ่ะแนน
เห็นตั้งนานแล้วเห็นตั้งแต่ก้าวแรกแล้ว
หาของอร่อยนี่ ไม่ได้หากันง่ายๆนะทุกคน เดินขึ้นเขาแบบ 2-3 ลูกเลยนะคะ โอ้ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ได้เสร็จได้แต่นู่นแล้ว
โอ้ เป็นไงแนน
นาย ไม่หน่อย
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอ ดูค่ะ
แต่เหงื่อออกเฉยๆ
เจอแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า รอลุ้นค่ะ
我没干净。
ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนอีกค่ะ ไป
哇，很多皮
อุ้ย
พอบ้านเนี่ยอีฝั่งไหน
น่าจะมีนะคะที่นี่
เนี่ยรู้ตั้งแต่
รอลุ้น
ลูก
สังเกตรูนะ มันจะมี รู สูงมาก โอ้สมบูรณ์มากเลยอะที่นี่อะ
啊，不能也看到了。
โอ้น้ำจากธรรมชาตินะคะ เฮ้ยแป๊บซี่กำลังกินน้ำอยู่
那都到里面。
น้ำจากธรรมชาติ
น้ำจากธรรมชาติ มีปลาไหม อันนี้เป็นน้ำจากธรรมชาตินะคะ ใสมาก
เนี่ยที่นั่น จากธรรมชาติ
ดูค่ะยุงเยอะมากนะ ต้องจุดยากันยุงด้วยค่ะ
อ๋อทำไมไม่จุดอ่ะ
อายุหวานอายุหวานตบสิ ตายยัง ตายแล้ว นะ ได้เวลาจุดยากันยุงแล้วนะคะทุกคนยุงเยอะมาก ดู วิววิวเลยตรงนี้ ชิวเดี๋ยวไล่ยุงนะคะ ดูซิว่ายุงจะตายหรือเปล่าขอโทษดู ยุง เยอะมากเลยแนนอ่ะ แนนถือ มันเห็นไหม ยุงบินนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูว่าหลังจากที่จุดไปแล้ว ยุงจะมา รบกวนรำคาญ หูหรือเปล่านะคะรำคาญใจอยู่หรือเปล่านะคะ ยังมาบินรบกวนเราหรือเปล่านะ หลังจากที่จุดแล้วนะคะ แนนยุงหายไหม มียุงไหม
แต่ที่แม่ก็คือแต่
อ่ะอายุหวานถือ
ร้านนี้หมด
เจอแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า น่าจะยังเล็กอยู่นะ ขอแนนเจอแล้ว ว้าว
ไหนนะ
นี่ไงเห็นไหม
เดียวเอง
เห็นไหม นี่
哇，就个破洞。
ไหน แต่ว่ายังตัวเล็กอยู่เลยอะ เอาไปเลี้ยงต่อได้ไหม
ยาดียาดี
เอาไปจับปลาได้นะคะไปตกปลาได้ เนี่ยอยู่ส่งใกล้ๆนี่นะคะ
หนูขาเข้าไปอีกเลย
ได้แล้วแต่ว่าช่วงเวลานี้นี่บาง ต้นไผ่บางอันนะคะมันก็โตเต็มที่แล้วแต่ว่าบางอันก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะ มาอันนั้นเก็บอันนั้นเก็บ เก็บใส่ในกระบอกไม้ไผ่ที่อภีทำอ่ะ นี่นะคะ เจอแล้วอันนั้นโชว์สิ
บอกว่าไฟยัง
อยู่แค่
เนื้อไอ้หรอ
อันนั้นถือได้ไหมอายุ
หาอยู่ว่าถือ
อายุว่าถือแป๊บนึงนะจับใส่ก่อน จับได้ไหม
ตัวกระจิ้วเดียว
โอ้มันลงไปข้างล่างหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว จับอันนี้ให้หมดก่อนนะคะ แผลมันจะมีเป็นแผลแบบเนี้ยรูแบบเนี้ยสังเกตจากตรงนี้เนาะ โอ้
เยอะไหมอ่ะ
เยอะ มีวุ้นมีเริ่มมีวุ้นไม้ไผ่ด้วยนะคะ
มาตัดอย่างอ่ะ
ไม้ไผ่วุ้นไม้ไผ่
มาถ่ายอ่ะโน่จะดูละ
เจอวุ้นไม้ไผ่ อันนั้นเนี่ยเจอวุ้นไม้ไผ่เดี๋ยวเอาไปยำกิน
อันนี้อร่อย
โอ้เยอะมากเลยโอ้
โอ้ เยอะมาก
เออถ้าดูบ้าข้าว
นี่ อายุนี่
น่าเชื่อหรือ
อ่ะ วุ้นไม้ไผ่อร่อยมากเดี๋ยวขอ
ก็ดู
จับรถด่วนก่อน อ่ะ
รถด่วนหายไปไหนหมด
เอารถด่วนใส่นี่
รู้ไหมพายเยอะกว่า
แล้วทำไมไม่ใส่
อันนี้ต้องล้างมือดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันสกปรก
อันนี้เราจะต้องเอาไปยำกินไง
นี่
ให้
ให้
ยืจับให้ยืจับ
ยืจับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอายุทำเป็นตะเกียบก่อน
จะยุระพลังอ่ะเอง
ลืมเอาช้อนมา
อุ้ยอันนี้มีหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่เหมือน
ดู
ตะเกียบจากธรรมชาตินะคะทุกคน
กันเลย
ตะเกียบจากธรรมชาติ
ที่ใส่ที่ไหนอ่ะ
ตะเกียบจากธรรมชาติ
อันสัตว์บิเลมาละเนาะ
เอาคีบใส่ถุง
ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะดาวบอกก็มี
ทำไมไม่ใส่กระบอกนี้
เดี๋ยวอุ้ยอะไร 我不要那样啊。
เฮ้ยตกแล้วตกแล้ว
哎，还不要看我的。
เดี๋ยวอันนี้ตรงนี้นะ เขี่ยเข้าไปอย่างนี้
นี่ตรงนี้
อุ้งอ่ะเนี่ย
อุ้ย
ว้าว
นู่นไงตรงนี้
ฮะ
มัน
นี่นะคะ ได้แล้วนะทุกคนหนอนไม้ไผ่แต่ว่าตัวเล็กหน่อยยังไม่โตเต็มที่นะ นี่
มาใช่ไหม
ฮะ เนี่ยเอาออกได้ไหม
ให้เดี๋ยวเข้ามาเนื้อเหลือเยอะอยู่
เจอแล้วนะคะวุ้นไม้ไผ่ อันนี้ก็หนอนรถด่วนนะคะ ได้พอกินอยู่ได้ตำน้ำพริก